กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์ดีลาประเสริฐนะคะ ช่วงนี้เราจะพูดคุยสายสดกันให้คุณผู้ชมลงทะเบียนกันก่อนเลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่
ครับ
รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ข้อความที่ต้องการจะถาม ถ้าจะเอ่อถามเรื่องของลัคนาราศีใส่คำถาม แล้วก็จังหวัดที่เกิด
ครับ
มาด้วยนะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ช่วงนี้อาจารย์พร้อมแล้วนะคะ
จ้ะ
ไปตอบ เอส เอ็ม เอส กันเลยค่ะ คุณอ้อนะคะ เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีนะคะ ปีมะโรง กรุงเทพ อ่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ดวงจะเป็นอย่างไร ขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บดีไหมคะ อาหารเนาะ
ความจริงในเรื่องของของกิน ของกินก็ไม่เด่นนะในในพื้นชะตานะครับ ถ้ายังไม่ได้ทำก็ต้องบอกว่าไม่เชียร์ นะอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าถามว่าอะไรที่ดูจะดีกว่าถ้ามีฝีมือในเรื่องของพวกงานเย็บปักถักร้อยเนี่ยเน้นงานซ่อมอันเนี้ย ระยะยาวจะยั่งยืนกว่า
อืม
ของกินถ้าอยากจะทำจริงๆถ้าอยากจะทำจริงๆนะ
ค่ะ
หนึ่งก็ควรจะเป็นลักษณะที่มีการจรการเดินทางเช่นไปขายฝากขายส่งหรือมี Delivery ส่งให้กับลูกค้า
อื
และ
มค่ะ
เงื่อนไขสำคัญที่สุดลักษณะของอาหารนั้นควรจะมีการแปรรูป
ค่ะ
นะก็พวกฉาบกวนแช่อิ่มแช่แข็งกระป๋องพวกนี้
อืม
ลองดูกับเงื่อนไขที่ว่านะครับ
ค่ะ อ่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี ศูนย์สอง นะคะ เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา ถามเรื่องการงานโชคลาภคู่ครอง
ตอนนี้อยู่ในช่วงย่างห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถูกต้อง ในแง่ของการเสี่ยงโชค ถึงจะดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นและดาวการเงินก็เสีย นะครับ
อืม
ระวังตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาเป็นต้นไป นะครับอาจจะมีเหตุให้เสียทรัพย์เป็นก้อนในช่วงเวลานั้นก็ได้
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ของคุณช่วงนี้นะครับถ้าถ้าสะดวกนะก็ให้ซื้อข้าวสารข้าวสารถุงนี่แหละ ถวายพระสงฆ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของ การคู่ครองแต่ความรักความสัมพันธ์ปีนี้ถ้าพยายามประคับประคองหน่อยก็น่าจะผ่านได้นะครับถึงจะมีปัญหาอะไรบ้างก็อยากจะให้มองเป็นเรื่องปกติไม่ได้เหตุสุดวิสัยจ้ะ
ค่ะ อืม นะคะ มีทะเบียนรถ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
อันนี้ดีนะฮะห้าหนึ่งอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับทำอะไรก็จะมีคนสนับสนุนสวยเป็นเลขประมูลด้วยนะครับ
ค่ะ <chuckles> ดูด้วย เบอร์โทร แปดสี่ ค่ะ
อันนี้ให้ใช้เบอร์ที่สองกับเบอร์ที่สามเพราะเบอร์แปดสี่เนี่ยเป็นคู่ศัตรู
อ่าให้ใช้
ทำอะไร จะให้ใช้ห้าสอง
ห้าสองกับ หกสี่
ใช่มีหลักฐานความมั่นคงมีความสงบร่มเย็นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ
เสกสิทธิ์
เสกสิทธิ์นะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งสี่ วันศุกร์ เวลา สิบโมงครึ่ง
ครับ
นะคะ ถามเรื่องการงานสุขภาพและรถ เจ็ดแปดเจ็ดหก ค่ะ
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันก็จริงแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็หมายถึงโทษทุกเสามัวเมาราหูส่วนชัดเจนคู่หลังศุกร์กับเสาเป็นเส้นศัตรูทำอะไรติดขัดและจะอยู่กันอย่างพระอืดพระอมฮะร้อนในแง่ของความรักความสัมพันธ์อันนี้ให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะครับนำมาบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีนะครับแตะไปที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ต้องสามตัวน่ะเนาะ
ส่วน ชาสุขภาพนะครับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งสี่นะจ๊ะก็ตรงกับวัน
ปีใหม่เลย
ศุกร์ถูกต้อง
ค่ะ
ระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่นะระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่บางอย่างมีลักษณะของความเจริญก้าวหน้านะครับแต่จะมาพร้อมกับอุปสรรคหรืองานที่ไม่ชอบได้ทั้งสิ้นมีเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพด้วยพื้นชะตานั้นดาวอาทิตย์เสียนะอยู่ในเรือนโรคภัยไข้เจ็บราหูก็เช่นเดียวกันราหูก็พวกสิ่งแปลกปลอมการตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังจำเป็นดาวอาทิตย์หมายถึงสายตาความดันระบบเลือดซึ่งอาจจะเชื่อมโยงถึงอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจและของคุณอีกอย่างหนึ่งคือเสาเสาหมายถึงอะไรฮะพวกกระดูกลำไส้ภูมิแพ้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ให้ตรวจสุขภาพระวังไว้นะ
จ้ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณขวัญตานะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สามแปด นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที ปีชวด ถามเรื่องการงานความรักแล้วก็โชคลาภค่ะ
กัมมะและปัตตนิไม่ดีปีนี้นะครับก็ในแง่ของความรักถ้าไม่ได้มีปัญหากระทบกระทั่งก็อาจจะห่างกันเป็นปีที่ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิด
ค่ะ
หรือคนรักจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นงานก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ได้มีปัญหาเยอะเหนื่อยยากก็จะมีในเรื่องการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นอย่าได้ประมาทกับการใช้ชีวิต
ค่ะ
หลักๆเนี่ยผมผมพ้อยสองประเด็นเลยคืองานแล้วก็รักให้ชีวิตสัตว์เดือนละสิบตัวถ้าโสดอยู่คนเดียวไปเลยโชคลาภไม่เด่นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ อ่า นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สามหก นะคะ ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
ถามลัคนาราศีจากโคราชนะคะ ประกอบอาชีพหรือเรียนต่ออย่างไรดีคะ
นคร
อืม
ราชสีมา
น่าจะเรียนจบแล้วนะคะ อยู่ระหว่างรอยต่อ อืม ว่าจะทำอะไรดี
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับกุมช่วงนี้ก็จะเตือนนะครับช่วงนี้บาปประเคราะห์สถิตในเรือนงานอันที่หนึ่ง
ค่ะ
สองดาวการเงินโคจรเข้าสู่เรือนเสีย
ค่ะ
มฤตยูสถิตอยู่เรือนเงินนะฉะนั้นก็ทั้งงานและเงิน ก็เป็นสิ่งที่ที่
อื
ต้องระวัง
ม ค่ะ
ถ้าถามว่างานอะไรที่เด่น
อืม
อันนี้เราดูจากคำถามเราเข้าใจกันว่านะน้องน้องน่าจะจะจบแล้วนะ
ค่ะ แล้วก็ว่าจะเรียนต่อ หรือว่าจะทำงานดีอืม
ถ้ายี่สิบสองจบแล้วใช่
นะคะ จบปริญญาตรีเนาะ
สักครู่ครับ
หรือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเลยได้ไหม?
โอเค เอาอย่างนี้นะครับ <clears throat> ถ้าอย่างที่แพรบอกผิดถูกยังไงว่าแพรนะฮะ
โอ๊ย ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ตอบเป็นลักษณะองค์รวมนะ
เออ ค่ะ
คืออาชีพที่เด่นนะครับกลุ่มแรกก็คือพวก
เออ
ไอ ที คอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ กลุ่มที่สองก็มันเป็นเฉพาะทางหน่อยกฎหมายนะครับแพทย์เภสัชแต่ถ้าเกิดเรียนจบตรีมาแล้วโอกาสจะไปต่อกลุ่มพวกแพทย์เภสัชคงจะยาก แต่กฎหมายนี่ยังทำได้นะหรือแม้กระทั่งพวก
ค่ะ
ไอ ที อันนี้ฝากไว้ในอนาคตถ้าอยากจะเรียนต่อ
อืม
หรือแม้กระทั่งถ้าจบแล้วแล้วทำใน field สาขาที่ผมบอกก็ถือว่าเด่น แต่ถ้ามองในลักษณะขององค์กรองค์กรนะการทำงานพวกภาคสถาบันการเงินก็ถือว่าสมรูปครับ
อืม นะคะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สามเก้า เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที ปีชวดนะคะ ถามว่าเรียนต่ออะไรดีคะ หรือว่าทำงานเสริมเนี่ยทำอะไรดีคะ
พุธในดวงสวยที่สุดนะครับถ้าจะเรียนชอบตัวเลขเรียนบัญชีนะครับภาษาก็เรียนอักษรศาสตร์
ค่ะ
ชอบแวดวงสื่อสารมวลชนก็เรียนพวกนิเทศนะอันนี้คือสิ่งที่เด่นแล้วก็ลักษณะพวก
อืม
field งานด้านการขายของหนูเนี่ยดีก็พวกงานขายตรงนะกินค่าคอมมิชชั่นกินเงินส่วนต่างพวกนี้ทำได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งหนึ่ง นะคะ ตรงกับวันจันทร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ บอกว่างานเพิ่งได้คู่ค้าต่างชาติดีหรือไม่ ทำบุญอะไรดีคะ
จริงๆน้ำหนักเนี่ยนะฮะมัน จะต้องให้กับในเรื่องของ เนี่ยดวงไม่เคยโกหกจริงปัตตานีเป็นสีคุณไม่ได้มีคู่เห็นไหมคุณได้หุ้นส่วน นะครับ
อื
และ
ม
ราหูเกาะราหูก็แปลว่าต่างชาติต่างภาษาก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าช่วงปีจรเนี้ยย่างสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดเนี่ยก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่นะครับแต่ก็อย่าได้ประมาทในเรื่องของพวกสัญญาเงื่อนไขข้อตกลงอะไรพวกนี้ทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะครับและเพื่อให้สมรูปจำไว้การมีหุ้นของคุณเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าได้ต่างเทศได้ต่างชาติจะดีกว่าจะดีกว่าคนไทย
ต่างชาติ อ๋อนะคะ
ไม่ได้คนไทยไม่ดีนะแต่ในดวงของคุณต้องเป็นแบบนั้น
อืม ทำบุญอะไรดีคะอาจารย์
ปีนี้เรื่องน้ำ นะครับบำรุงค่าน้ำที่วัดซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ได้ทั้งนั้นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เอ่อ คุณแก้วนะคะ เกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี ศูนย์หก เวลา สี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เช้าวันพุธนะคะ ถามเรื่องโชคลาภ แล้วก็จะขอความช่วยเหลือเรื่องงานเงินกับใครได้ เมื่อไหร่จะสมหวังคะ
กัมมะเสีย
อืม เฉพาะปีนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะอย่างนี้นะฮะก่อนอื่นช่วยตัวเอง
อืม
นะครับเกณฑ์งานแล้วก็งานใหม่ก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามว่าจะเข้าหาใคร ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรี ยังพอยังพอที่จะเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร นะครับแล้วก็หลักการทำบุญเสริมของคุณในช่วงอายุย่างห้าสิบสองนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสให้คุณไปปล่อยปลายี่สิบเอ็ดตัว สองหนึ่ง นะครับเลือกแหล่งที่ซื้อเลือกแหล่งที่ปล่อยแล้วก็
อืม ค่ะ
การช่วยเหลือตัวเอง ก็พยายามกระจายโอกาสพยายามหมั่นสมัครให้มากขึ้นและพูดอยู่เสมอถ้าเกณฑ์งานเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็อยากจะให้มองกลุ่มงานที่มีสเปคที่มันหย่อนลงหน่อย เราอาจจะได้มีแต้มต่อในการแข่งขัน
ค่ะ อ๋อนะคะ
นะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณนารีรัตน์นะคะ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สี่สอง
ครับ
อ่า เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที พุธเช้านะคะ ปีเถาะ สีที่ถูกโฉลกนะคะ คู่ครองการเงิน แล้วก็เตือนเรื่องอุบัติเหตุค่ะ
เป็นพุธกลางวันนะครับ
ค่ะ
ก็ สีที่เด่นตลอดชีวิตใช้ได้กับสิ่งที่อยู่กับเรานานๆสีบ้านสีรถ กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งอัญมณีนะครับที่ใช้ที่มีโทนสีดังต่อไปนี้คือสีเทา
ค่ะ
นะครับสีพวกควันบุหรี่ตะกั่วตัดนะสีน้ำตาลพวกนี้ใช้ได้นะครับหรือว่าสีที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็เป็นสีโทนอ่อนนะพวกครีมขาวสีบรอนซ์เงิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ว่าถ้าจะเสริมความมีอำนาจเสริมในเรื่องของงานใช้สีส้มสีแสดอันนี้ดีนะครับ
ค่ะ อ่า คู่ครองค่ะ
ช่วงย่างสิบหกตอนนี้เพิ่งสิบหกเองนะคะ
อืม
คือหนึ่งแหละก็ปีนี้ฝากระวังอุบัติเหตุนะครับอายุแต่อังคารที่เป็นอุตสาหะก็
ค่ะ
คำว่าอุบัติเหตุยังหมายถึงการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะ กับคนรอบข้างก็ได้ส่วนความรัก
อืม
ปีนี้ถ้ายังไม่มีคู่ก็ปล่อยผ่านเถอะครับเพราะว่าเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ ในช่วงเวลานี้ฉะนั้นยังไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้อยู่ในวัยเรียนนะครับ
ค่ะ อ้อ
ฝากอของคุณปีนี้ถ้ามีโอกาสได้เจอเจอคนชราให้ไปบริจาคเงินให้ตามตามกำลังนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณคมสันนะคะ เกิดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สามหนึ่ง ตรงกับวันพฤหัส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ถามเรื่องโชคลาภการเงินแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสบดีถูกต้อง
ค่ะ
ของคุณตอนนี้ย่างยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดระวังปัญหาสภาพคล่อง นะครับเกณฑ์การเงินเนี่ยตอนนี้ดาวการเงินก็เสียด้วยเกณฑ์การเงินจะ ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นเมื่อเข้าย่างยี่สิบเก้าไปแล้ว
ค่ะ
นะครับหนึ่งปีนับจากนี้ให้ระวังและเมื่อการเงินคุณปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าย่างยี่สิบเก้าใครขอยืมไม่ให้เด็ดขาด
อืมค่ะ
แต่การเสี่ยงโชคไม่เด็ดครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสิริวัลนะคะ เลขบ้าน ห้าสิบห้า ค่ะ
ก็มีหลักฐานมีความมั่นคงสนใจเรื่องศาสนามีเกณฑ์ได้ใช้ชีวิตต่างถิ่นฐานในบ้านปลายดีครับ
ค่ะ และเลขรถ ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
เสายกกำลังสองนะครับภาระความเครียดแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้อันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หลัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ อ่า อันนี้ถามลัคนาราศีนะคะ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สามหก ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จากโคราชค่ะ
บ่ายสองครึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเกิดวันอะไรตรงกับวันพฤหัสนะฮะยี่สิบแปดตุลาสามหกถ้าไม่ใช่ส่งคำถามเข้ามายืนยัน
ค่ะ ค่ะ
ลัคนา กุมกุมก็อย่างที่บอกหลักๆจะเตือนในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของปัญหาของงาน
อืม ค่ะ
งานเนี่ยถ้าจะมีปัญหาจะเป็นในลักษณะพวกงานยืดเยื้อนะ ต่อเนื่องต้องใช้เวลาในการแก้ไข
อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะครับส่วนสภาพคล่องก็ถึงสิ้นปีว่ากันยาวๆ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรถวายเพลพระขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ทะเบียนรถ สามแปดห้าศูนย์ จ้ะ
ก็เน้นในเรื่องของอารมณ์นั่นแหละนะครับดาวคู่ธาตุลมราหูอังคารโป้งป้างหน่อย
ค่ะ
โมหะจริตแล้วก็บางครั้งอาจจะมีในเรื่องของสิ่งลี้ลับมาเกี่ยวข้อง
เบอร์โทรศัพท์
ส่วน
สามสอง
ยังไม่จบเลยยังห้าศูนย์เอาใหม่ห้าสี่สาม
อ้าวยังไม่จบเหรอคะ อ่ะ สี่ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
<chuckles>
ห้าศูนย์เนี่ยนะห้าศูนย์เสริมให้มีหลักฐานความมั่นคงฉะนั้นทะเบียนรถเนี่ยชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด
ค่ะอ่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทร สามสอง
อ่าสามสองเขาบอกครบทั้งบุญและบูครับ
อ่า ตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ รับสายกัน
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณอะไรคะ
สมสกุลค่ะ
คุณสมสกุลนะ
คุณอะไรนะคะ สมสกุลนะคะ อ่ะ ขอทราบวัน
จ้ะ
ค่ะ
เดือนปีเกิดจ้ะ
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสามศูนย์ค่ะ สามศูนย์ วันพุธกลางคืนค่ะ
กรกฎาคม ครับ
สามศูนย์เหรอคะอ๋อ
กี่โมงคะกี่โมง
กี่โมงคะ
อ๋อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
สามทุ่มห้านาทีนะครับ
จ้ะ
ค่ะ วันนี้ถามเรื่องอะไรคะ
หวันจะถามเรื่อง จะเดินได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
อันไหนนะฮะ
จะเดินได้หรือเปล่าคะ
อืม อ่ะคืออย่างนี้นะครับอ่าของคุณตอนนี้อยู่ในช่วงย่างยี่สิบแปดอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ด้วยด้วยพื้นดวงเลยเนี่ย ในแง่ของปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกโรคกระดูก นะครับหรือแม้การทำงานของพวกเส้นประสาทไขสันหลังพวกนี้
จ้ะ
นะ พวกระบบประสาทต่างๆมันมีผล
จ้ะ
ฉะนั้นถ้าถามว่า ถ้าถามว่าโอกาสที่จะกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไปได้ไหม ก็ก็ต้องเรียนตรงๆว่าถึงจะกลับมาได้ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะช่วงปีนี้
จ้ะ
ย่างย่างยี่สิบเก้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย นะ
จ้ะ
อย่าฟังผมให้ดีนะย่างยี่สิบเก้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยอย่าท้อนะถ้าถ้าอาการมันไม่ดีขึ้น
จ้ะ
จุดสำคัญก็คือในช่วงย่างในช่วงย่างยี่สิบเก้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
อ๋อจ้ะ
สมมุติว่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นไม่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังในระยะเวลาที่เราคิดเนี่ยอย่าเพิ่งหมดกำลังใจคุณต้องทำทุกอย่างให้ต่อเนื่องตามที่คุณหมอแนะนำ ผ่าน
อืม
ผ่านย่างยี่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น
อืม
นะ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะครบยี่สิบแปด ในช่วงย่างยี่สิบเก้าเนี่ยถึงไม่หายอย่าท้อนะอย่าทิ้งอย่าท้อพวกกายภาพหรือการรักษาขั้นตอนต่างๆขอให้ทำ
จ้ะ
ถ้าหยุดทำมันมีโอกาส จะหยุดอยู่แค่นั้นแหละ
อืม
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเรียน
สำคัญเลยเนาะ
ตรงๆใช่เรียนตรงๆไม่ได้ให้กำลังเอ่อไม่ไม่ได้ทำให้ท้อนะแต่อยากจะให้กำลังใจว่าอีกปีเศษๆเนี้ยเป็นปีที่สำคัญมากในเรื่องของการรักษาตัว
จ้ะ
ค่ะห้ามหยุด
จ้ะ
ห้ามเลิก
ใช่ใช่สำคัญจริงๆนะครับ
ค่ะ
และก็นะครับเอ่ออยู่อยู่คนเดียวหรืออยู่กับญาติพี่น้องครับขอโทษ
จ้ะ อยู่อยู่กับตอนนี้อยู่คนเดียวญาติพี่น้องอยู่ไกลค่ะ
นะไม่มี
ก็ต้องวิ่งรถไปหา
อ่ะแล้วใครดูแล
เข็นรถไปค่ะ
ใครดูแลอยู่ฮะมีมีคนดูแลอยู่ใกล้ชิดไหมไม่มีเลยฮะ
ไม่มีค่ะ
อืม
หวังก็อยู่คนเดียว
อ่า อ่าฮะ อย่างนี้นะ ลองดูนะฮะถ้าญาติพี่น้องถ้ามีโอกาสไปหาหรือโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยอ่ะนะ ก็ให้เขาให้เขาช่วยเช่าพระ
จ้ะ
พระอ่าพระประจำวันศุกร์ นะครับ
พระประจำวันศุกร์เหรอคะ
ใช่คือตอนนี้พระศุกร์เข้าเสวยอายุคุณอยู่ นะคงคงเคยได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกใช่ไหมคนเรา
อ๋อเหรอคะ
นะครับแต่ของคุณเนี่ยช่วงนี้ศุกร์เสวยก็ควรที่จะบูชาพระศุกร์นะให้ให้ญาติเนี่ยช่วยเช่าพระศุกร์มาบูชาให้คุณเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐาน
เลยค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ท่องคาถาบูชาพระประจำวันศุกร์วันละยี่สิบเอ็ดจบ นะอันนี้คาถาหาไม่ยากหรอกครับตามตามวัดหรือว่าตามข้อมูลในแหล่งต่างๆมีให้ให้ญาติจดให้ก็ได้วาโทโนอะมะมะวานะครับ
ค่ะ
อืม
อะไรนะคะ
วาโทโนอะมะมะวา
วาโทโน
อะ
อานะมวา
อา
อะมะมะวามอม้าสะกดอะมะมะวา
อ๋อ
ค่ะสั้น
นะ
ๆเนาะ
อาทะนะมวา
วาโทฟังใหม่นะวาโทโน อะมะมะวา
อะทะนะวา
อะมะมะฮะมะมะซ้ำเลย
อะทะ มะมะวา
ใช่ค่ะ
เอ่ออะมะ
เออ
อา
มะวานะครับ
ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด จบ
ใช่นะให้ให้ญาติช่วยเช่ามาบูชา
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืม นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?
จ้ะ
นะ
มีค่ะ
จ้ะ
หวานจะถาม การงานค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวก่อนนะตอนนี้รักษาตัวก่อนก่อนหน้านี้เคยทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวกของกินหรือสิ่งสวยงามบ้างไหมฮะเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์เคยบ้างไหมครับ
ไม่เคยทำค่ะ
คือกลุ่มที่ผมพูดเนี่ย คือกลุ่มที่มันจะทำจะเลี้ยงชีพคุณได้ นะลองดูถ้าไม่เคยทำก็พยายามฝึกฝนถ้าถ้าร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ของกินสิ่งสวยงามพวกนี้พอที่จะ
ค่ะ
เลี้ยงชีพได้
อืม อาหารเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้เน้นเรื่องการรักษาสุขภาพก่อนฮะ
ง่าย ค่ะ
อ๋อค่ะ หวานก็กลัว
นะคะ
งานไม่ได้ทำค่ะกลัวเขา
จ้ะ
อืม
ออกแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละมาคือผมมองว่าอาจบางทีอาจจะต้องกลับมาทำเป็นอะไรที่มันเป็นส่วนตัวมากกว่าด้วยซ้ำไปนะในอนาคต
อื ม
จ้ะ
ค่ะ
นะไม่เป็นไรฮะตอนนี้รักษาตัวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลในในในเรื่องของ
นะคะ
ของงาน
ค่ะ
นะช่วงนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อาจารย์
จ้ะ
โฉลกสีล่ะคะ
สีโฉลกนะก็ใช้พวกขาวครีมได้
ค่ะ
อืม
นะครับขาวครีมแดงก็ดีครับ
อ๋อแดงก็ได้เหรอคะ
ใช่ใช่คุณเกิดวันพุธกลางคืนนะแดงก็ได้ม่วงดำก็ได้
ค่ะ อ๋อจ้ะ
อืม
ม่วงได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะใช้สีม่วงก็ได้
หวานชอบสีม่วงค่ะ
เออได้ใช้ม่วงได้ครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
นะคะ อา ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
ค่ะ เออ
จ้ะ
อาจารย์คะ
จ้ะ
หนูยังจะมีคู่อยู่เปล่าคะ
เอ่อพื้นพื้นดวงอ่ะโยงพยายะก็ไม่จริงๆแล้วอยู่คนเดียวดีกว่านะ
อืม
นะอยู่คนเดียวดีกว่าเนาะอยู่แล้วก็
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ทุกข์เปล่าๆนะครับ
แต่หนูก็เตรียมตัวไงคะหนูก็เลยถามว่าจะมีอีกหรือเปล่าคะ
จ้ะ เอออยู่อยู่คนเดียวดีกว่านะ
แต่เข็ด
จ้ะ
อืม
จ้ะ
แต่ว่าดูแลสุขภาพนะปีเศษๆนี้สำคัญที่สุดนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
สู้ ๆนะค
จ้ะ
จ้ะ
ะ ไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่
จ้ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อา ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้า
อา ต่อไปนะคะ เด็กชายตะวันนะคะ เกิดคืนวันจันทร์ ใบเกิดอังคารที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีสี่ห้า
กรรม
อ่าให้อาจารย์ดูแล้วกัน
อ้าว
ตรงกับวันอะไรนะคะ เวลา สามนาฬิกาสามนาทีค่ะ ปีมะเมีย
วันที่ยี่สิบสองมกราคมสี่ห้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันอังคาร ถ้าใบเกิด คืนวันจันทร์เนี่ยตัวเองพยายามแปลงวันให้ผม
อืม
นะครับก็คือข้อมูลสากลนะถูกแล้วนะก็คือตีสามสามนาทีคุณเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์จ้ะ
ค่ะก็ถูกแล้วแหละ นะคะ <chuckles> ค่ะ การเรียนกับความเป็นอยู่กำลังจะบวชเณร โอ้
โมทนานะ
ค่ะ
โมทนาสาธุล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากบวชเรียนแล้วนะครับนะคือหนึ่งถ้าจะคิดศึกษาในเรื่องสายธรรมต่อ ก็ทำให้สุดสุดเส้นสุดทางสุดกำลัง นะครับอันนี้ไม่ว่ากันแต่หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องกลับมาใช้ชีวิตเป็นฆราวาสปกติในเรื่องของสาขาอาชีพ
ค่ะ
สักครู่ครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับใน ของคุณเนี่ยเป็นลักษณะพวก งานพวกบริการก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆพวกสจ๊วตอย่างเงี้ย reception อ่ะใช่
อืม โอ้ ค่ะ
นะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพวกทหารเรือตำรวจน้ำ เรียนประมงวิชาชีพเฉพาะทางหรือว่าเรียนพวกชิปปิ้ง ทำพวก
ค่ะ
Import Export พวกนี้ก็ถือว่าถือว่าเด่น นะครับอันนี้คือหน้างานที่เด่นในพื้นชะตาแต่อย่างที่เรียนนะถ้าตั้งใจจะศึกษาในเรื่องของการบวชเรียนก็ทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอมรรัตน์นะคะ ก็มีเลขที่บ้านมาให้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ จ้ะ
หนึ่งร้อยเขาบอกเป็นเลขแห่งสหัสวรรษนะครับก็สำเร็จอย่างก้าวกระโดดนะจ๊ะ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ห้าเจ็ด จ้ะ
ห้าเจ็ดอาจจะแผ่วปลายมีปัญหาเรื่องการยืนระยะอันนี้ขยับเป็นห้าหกเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค
และทะเบียนรถ สองสามเก้า ค่ะ
ขยันและสำเร็จมีเสน่ห์ด้วยถือว่าดีครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสมปองนะคะ เกิดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองเก้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ถามเรื่องโชคลาภและการเงินค่ะ
ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า วันศุกร์ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อลิเป็นคาลีนะครับก็ระวังเกิดภาระหนี้สินอย่าให้ใครขอยืมขอยืมใครก็ลำบากเสี่ยงโชคก็ไม่เด่น หาโอกาสนะครับในช่วงอายุย่าง
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเนี้ยถ้ามีโอกาส ให้ทานหรือบริจาคเงินช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเงินซื้ออาหารรับประทานพวกนี้ขอให้ทำจ้ะ
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เอ่อ เกิดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สามหก ปีวอกนะคะ เวลาเกิด หกนาฬิกา ถามเรื่องทั่วไป แล้วก็ทะเบียนรถ สี่ห้าแปดหนึ่ง ค่ะ
เป็นวันจันทร์นะครับหกโมง จะเตือนเรื่องอะไร พยายามอย่าสร้างศัตรู เสียเปรียบ นะครับเสียเปรียบแล้วก็ต้องบอกว่า เอาแต่เกณฑ์ความรักถือว่าปีนี้ดีนะถ้าถ้ายังโสด มีโอกาสได้เจอเจอคนที่ถูกใจในแง่ของงานเองก็มีโอกาสจะได้รับความช่วยเหลือนะครับแต่เน้นในเรื่องของศัตรูกับการเงิน
ค่ะ อืม
ให้ชีวิตสัตว์เดือนละสิบตัวส่วนทะเบียนรถเนี่ยสี่ห้า เขาบอกว่าเก่งทั้งทางโลกทางธรรมแต่แปดหนึ่งอยู่ไม่ติดที่
อืม
สายตาความดันระบบเลือดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปดครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรายังพูดคุยสายสดแล้วก็ตอบ เอส เอ็ม เอส กันอยู่นะคะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ รวมถึงทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ ที่แน่นอน แล้วก็ข้อความที่ต้องการจะถามอาจารย์นะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ